ทั่วโลกทึ่งภาพสุดประทับใจ คนไทยแห่ส่งเสบียงให้ทหารชายแดน นี่แหละพลังแห่งความสามัคคีที่หาดูยาก คุณเคยเห็นภาพแบบนี้ไหมครับ ภาพที่รถทหารจอดติดไฟแดง แล้วจู่ๆก็มีประชาชนวิ่งกูเข้าไปหา ไม่ใช่เพื่อไปประท้วงหรือไปทำร้ายนะครับ แต่พวกเขาวิ่งเอาของกินไปยัดใส่มือของพี่ๆทหาร ภาพความประทับใจเหล่านี้กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลกโซเชียลครับ ทำเอาชาวต่างชาติหลายคนถึงกับอึ้ง และตั้งคำถามว่าทำไมคนไทยถึงรักกันขนาดนี้ และบางคนนะครับบอกว่าทำไมแนวหลังถึงดูแลแนวหน้าดีขนาดนี้ วันนี้นะครับช่องดูคอมเมนต์จะพาไปดูเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจที่แสดงให้เห็นว่าในยามสถานการณ์ตึงเครียด คนไทยไม่เคยทิ้งกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ แม้ว่าเสียงปืนทางฝั่งชายแดนไทยกัมพูชาจะเริ่มเงียบลงไปบ้างแล้ว แต่สถานการณ์โดยรวมก็ยังถือว่ามีความละเอียดอ่อน และยังวางใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ เราทุกคนก็รู้ดีว่าพื้นที่ตรงนั้นยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิด ทหารกล้าของเรายังคงตรึงกำลัง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และท่ามกลางความตึงเครียดนั้น มันก็มีเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้หัวใจฟูเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือพลังของแนวหลังอย่างพวกเราประชาชนคนไทยนี่แหละครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการสู้รบของทหารไม่ได้ใช้แค่กระสุนดินดำเท่านั้น แต่เสบียงอาหารคือสิ่งสำคัญที่ใช้เติมพลังกาย และที่สำคัญกว่านั้นคือมันเติมกำลังใจได้ดีเยี่ยมเลยล่ะครับในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นคลิปไวรัลเยอะมากนะครับ เวลาที่พี่ๆทหารแนวหน้าออกมาซื้อของซื้อเสบียงตามตลาดหรือร้านสะดวกซื้อ เชื่อไหมครับว่าแทบจะไม่ได้ควักตังค์จ่ายเองเลย คือแบบผมเห็นแล้วประทับใจมาก บางคนนะครับแอบจ่ายตังค่าข้าวให้ทหารเงียบๆ บางร้านนะครับ เจ้าของร้านบอกว่ามื้อนี้พี่เลี้ยงเอง น้องไม่ต้องจ่าย หรือแม้แต่จุดพักรถก็จะมีชาวบ้านขนน้ำขนมผลไม้มาตั้งโต๊ะหล่อมอบให้ทหาร มีช็อตหนึ่งนะครับที่ผมดูแล้วน้ำตาซึมนะครับ คือรถทหารแค่จอดติดไฟแดงแป๊บเดียว มีพี่น้องประชาชนที่อยู่แถวนั้น รีบวิ่งหิ้วของกิน วิ่งเอาน้ำไปส่งถึงรถ คือเป็นภาพที่สุดยอดมากๆครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าทหารแนวหน้าก็สู้ไป ประชาชนแนวหลังพร้อมหนุนสุดตัว สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ชาวต่างชาติเขาทึ่งทึ่งในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย ที่เวลามีภัยหรือต้องการกำลังใจ คนไทยไม่เคยทิ้งกันจริงๆครับ แล้วทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าเมื่อชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกได้เห็นภาพความสามัคคีของคนไทยแบบนี้ พวกเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์จะไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นจากพวกเขากันเลยครับ มาเริ่มจากคอมเมนต์แรกครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความครับก็บอกไว้ว่าประเทศเกาหลีขอส่งกำลังใจเชียร์ประเทศไทย ต่อมาครับท่านนี้บอกว่าฉันไม่เคยเห็นความผูกพันระหว่างทหารกับประชาชนที่ไหนอบอุ่นเท่าประเทศไทยมาก่อนเลยนับถือใจพวกคุณจริงๆ คอมเมนต์นี้นะครับพูดถึงความเข้มแข็งของคนไทยเขาบอกไว้ว่านี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเพราะความสามัคคีของคนในชาติเข้มแข็งมาก คอมเมนต์นี้นะครับอ่านแล้วก็ซึ้งใจมากครับเขาบอกไว้ว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลอาหารอาจจะราคาไม่แพงแต่มันมีค่ามหาศาลทางจิตใจสำหรับทหารเหล่านั้น ท่านนี้เปรียบเทียบได้คมคายมากครับเขาบอกไว้ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องแต่กองทัพไทยเดินด้วยหัวใจของประชาชนสุดยอดมาก ชาวอเมริกาท่านนี้รู้สึกดีที่ได้เห็นครับเขาบอกไว้ว่าฉันเป็นคนอเมริกันเห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกดีมากๆขอพระเจ้าคุ้มครองทหารไทยทุกคนอีกเสียงนะครับที่ยืนยันว่าคนไทยใจดีเขาบอกไว้ว่าคนไทยใจดีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสมอไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็รักประเทศไทย คอมเมนต์นี้นะครับมาจากเพื่อนบ้านชาวฟิลิปปินส์เขาบอกไว้ว่าจากฟิลิปปินส์เรายืนเคียงข้างประเทศไทยขอให้ทุกคนปลอดภัย คอมเมนต์นี้ประทับใจในรอยยิ้มของทหารครับเขาบอกไว้ว่ารอยยิ้มของทหารตอนได้รับของกินมันดูจริงใจและมีความสุขขอบคุณคนไทยที่ดูแลฮีโร่ของพวกคุณ ท่านนี้มองเห็นพลังของความสามัคคีครับเขาบอกไว้ว่านี่คือพลังของความสามัคคีเมื่อประชาชนรักทหารทหารก็จะสู้ถวายหัวเพื่อประชาชน คอมเมนต์นี้นะครับดูแล้วขนลุกเขาบอกไว้ว่าดูคลิปแล้วขนลุกพลังของประชาชนชาวไทยน่ากลัวมากในทางที่ดีคือรักกันมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนามเขาบอกไว้ว่านับถือหัวใจคนไทยขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายจากเวียดนาม มุมมองนี้น่ารักและเห็นภาพเลยครับเขาบอกไว้ว่าในบางประเทศทหารอาจดูน่ากลัวแต่ที่ไทยทหารดูเหมือนลูกหลานของประชาชนเป็นภาพที่น่ารักมาก ท่านนี้ชื่นชมน้ำใจที่ไม่เคยเปลี่ยนครับเขาบอกไว้ว่าน้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้งไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรพวกคุณช่วยเหลือกันเสมอ คอมเมนต์ต่อมาของชาวต่างชาตินะครับเขาบอกไว้ว่าฉันชอบตอนที่คนวิ่งเอาของไปให้ตอนรถติดมันแสดงถึงความตั้งใจจริงๆที่อยากจะให้ คอมเมนต์ต่อมานะครับพูดถึงภาพจำดีๆที่อยู่ในใจตลอดไปเขาบอกไว้ว่าขอให้สันติภาพเกิดขึ้นโดยเร็วแต่ภาพความรักและความสามัคคีนี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาบอกไว้ว่าประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้มและการแบ่งปันคลิปนี้ยืนยันคำพูดนั้นได้ดีที่สุด คอมเมนต์นี้เข้าใจหัวอกพี่ๆทหารดีเลยครับเขาบอกไว้ว่าทหารแนวหน้าคงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเมื่อรู้ว่าคนข้างหลังรักและห่วงใยพวกเขาขนาดนี้ มาฟังความคิดเห็นจากชาวญี่ปุ่นกันบ้างครับ ท่านนี้บอกไว้ว่า คนไทยมีความอ่อนน้อมและมีน้ำใจ เป็นวัฒนธรรมที่งดงามมาก สู้ๆนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นนี้นะครับ ยกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริง เขาบอกไว้ว่า นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงของไทย คือจิตใจที่ดีงามของคนในชาติ ท่านนี้บอกว่ามันคือการส่งมอบความรัก เขาบอกไว้ว่า ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะ แต่มันคือการส่งมอบความรัก ทหารไทยโชคดีมากที่มีประชาชนแบบนี้ ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ยกให้เป็นตัวอย่างเลย เขาบอกไว้ว่า ขอสดุดีทหารกล้า และขอชื่นชมน้ำใจพี่น้องชาวไทย พวกคุณคือตัวอย่างที่ดีของโลก คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านถัดมานะครับ ก็บอกไว้ว่า ดูแล้วรู้สึกอุ่นใจแทนทหาร ไม่ว่าอยู่ที่ไหน คนไทยก็พร้อมดูแลกัน คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านถัดมานะครับ เขาบอกไว้ว่า ขนาดฉันเป็นคนต่างชาติยังซึ้งใจเลย อยากบินไปเที่ยวเมืองไทยตอนนี้เลย เพราะเห็นน้ำใจคนไทยแบบนี้ ท่านนี้บอกว่าเรามีอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เขาบอกไว้ว่า ความสามัคคีคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด รักประเทศไทย ปิดท้ายด้วยคำอวยพรซึ้งๆครับ เขาบอกไว้ว่า ขอให้ทหารทุกนายปลอดภัยได้กลับบ้านหาครอบครัวเร็วๆ ขอบคุณที่เสียสละเพื่อชาติ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังแล้วรู้สึกอิ่มเอมใจเหมือนผมไหมครับ นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของประเทศไทย ที่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง น้ำใจคนไทยก็ไม่เคยจางหายไปไหน พี่ๆทหารที่ฟังอยู่ หรือใครที่มีญาติเป็นทหาร ทางช่องดูคอมเมนต์ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ส่งไปถึงรั้วของชาติทุกนาย ปลอดภัยและแคล้วคลาดนะครับ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง หรือเคยมีประสบการณ์ดีๆแบบไหน ลองพิมพ์มาเล่าให้ฟังใต้คลิปหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ